สวัสดีครับสนุกเกอร์รายการ World Championship 2022 รอบคัดเลือกเริ่มแข่งไปแล้ว 4-13 เมษายน 2565 ณ English Institute of Sport เมืองเชฟฟิลด์ประเทศอังกฤษ ส่วนรอบ 32 คน เริ่มแข่ง 16 เมษายน 2565 จนถึงรอบชิงชนะเลิศ วันที่ 2 พฤษภาคม 2565 ณ Crucible Theatre เมืองเชฟฟิลด์ประเทศอังกฤษ เงินรางวัลแชมป์ 500,000 ปอนด์หรือประมาณ 22.5 ล้านบาท แชมป์เก่าปี 2021 ได้แก่ มาร์คเซลบี้ เอาชนะชอนเมอร์ฟี่ 18-15 เฟรม โดยที่สายการแข่งขันแบ่งออกเป็น 2 สาย โดยมีตัวยืนดังนี้ สายบนมี มาร์คเซลบี้ จัดด์ ทรัมป์ ยานบิงเทา แบร์รี่ฮอว์กิน มาร์ควิลเลียม ไคเลวินสัน สจวตบิงแฮม แอนโทนีแม็กกิล สายล่างมีรอนนี่โอซูลิแวน นิวโรเบอร์สัน จอห์นฮิกกิน เจ้าซินถง แจ็คลิซอสกี้ ชอนเมอร์ฟี่ มาร์คอาเลน ลูก้าเบเซล เรามาดูเส้นทางสู่ครูซิเบิลเธียเตอร์รอบ 16 คน ระหว่างจัดด์ ทรัมป์กับแอนโทนีแม็กกิล ในศึกชิงแชมป์สนุกเกอร์โลก 2022 กันนะครับ จัดด์ ทรัมป์จากอังกฤษตัวยืนรอบ 32 คน อันดับ 4 พบกับฮอสเซล วาฟาอีจากอิหร่าน ที่ผ่านรอบคัดเลือก โดยเป็นตัวยืนในรอบ 3 เริ่มจากการเอาชนะไซมอน ลิชเทนเบิร์กจากเยอรมัน 6-0 เฟรม และตัดเชือกรอบ 4 กับเหลยเพ่ยฟานจากจีน เอาชนะ 10-9 เฟรม แบบวิบวิว ลูกเกมที่เจอกันของจัดด์ ทรัมป์กับฮอสเซลวาฟาอี เซสชั่นที่ 1 เปิดเกมโดยจัดด์ ทรัมป์ขึ้นนำก่อน 3 เกมรวดนำไปก่อน 3-0 เฟรม เกมที่ 4 วาฟาอีฮึดสู้เฉินหวิวได้เกมไล่หลังตามมา 3-1 เฟรม หลังพักเบรกวาฟาอีไล่จ้วงคืน 2 เกมตามมาเสมอ 3-3 เฟรม เหมือนไปแหย่ลังแตน จัดไล่ถลุง 3 เฟรมรวดขึ้นนำอีก 6-3 เฟรม เซต 2 จัดจัดหนักให้ 2 เกมแรกขึ้นนำก่อน 8-3 เฟรม เกม 12 วาฟอีโชว์ของทำ century break 121 แต้ม ตามมา 8-4 เฟรม ในที่สุดจัดด์ ทรัมป์ประเคนให้อีก 2 เกมชนะไป 10-4 เฟรม ส่วนแอนโทนีแม็กกิลจากสกอตแลนด์เป็นตัวยืน top pro อันดับ 13 ในรอบ 32 คนพบกับเลียมไฮฟิลด์ที่ผ่านรอบคัดเลือก โดยเป็นตัวยืนรอบ 3 พบกับเจมส์เคฮิลจากอังกฤษ เอาชนะมา 6-5 เฟรม และรอบ 4 ตัดเชือกกับหยวนซีจุนจากจีน เอาชนะไป 10-7 เฟรม รูปเกมที่เจอกัน session 1 เปิดเกมโดยเลียมไฮฟิลด์ขึ้นก่อน 0-1 เฟรม แม็กกิลของขึ้นจัดหนัก 3 เกม ไล่แซงขึ้นนำ 3-1 เฟรม หลังพักเบรกแลกหมัดแลกคิวคนละ 2 เฟรม และจบ session 1 ด้วยการขึ้นนำของแม็กกิล 6-3 เฟรม session 2 เลียมไฮฟิลด์ทำการบ้านมาฮึดสู้ เก็บเกมแรกตามมา 6-4 เฟรม ส่วนแม็กกิลยังนิ่งแทงตามสไตล์ขึ้นนำต่อ 7-4 เฟรม เลียมไฮฟิลด์เล่นเครื่อง 2 เกมตามมา 7-6 เฟรม แม็กกิลไม่ยอมไล่หนี 2 เกมขึ้นแท่นก่อน 9-6 เฟรม เลียมพยายามจะสู้ได้คืนมาอีก 1 เกมตามเป็น 9-7 เฟรม แต่สุดท้ายแม็กกิลปิดเกมเอาชนะ 10-7 เฟรม ประวัติที่ผ่านมาของจัดด์ ทรัมป์กับแอนโทนี แม็กกิลเคยพบกัน 9 ครั้ง จัดชนะ 8 แพ้ 1 ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการแชมเปี้ยนชิพลีก 2020 รอบ Winner Group จัดเอาชนะไป 3-2 เฟรม การพบเจอครั้งนี้สถิติเดิมข่มกันเยอะมาก เหมือนงูเหลือมกับเชือกกล้วย ยิ่งมาเจอกันในรายการที่มีเกมยาวแบบนี้ แม็กกิลต้องใช้วิธีตั้งรับรอสวน จะเปิดหน้าสู้ไม่ได้ เพราะจะเข้าทางจัดทันที แต่ด้วยฝีมือและชั้นเชิงยังห่างกันอยู่ เชื่อว่ายังไงจัดกินนิ่มแน่นอน สำหรับรอบ 16 คนจะแข่งขันในระบบ 13 ใน 25 เฟรม ผู้แพ้มีเงินรางวัล 30,000 ปอนด์ คู่นี้จะทำการแข่งขัน 3 ช่วงเวลาดังนี้ session 1 วันเสาร์ที่ 23 เมษายน 2565 เวลา 2 ทุ่มครึ่ง session 2 วันอาทิตย์ที่ 24 เมษายน 2565 เวลา 2 ทุ่มครึ่ง session 3 วันจันทร์ที่ 25 เมษายน 2565 เวลาตี 1 ส่องกล้องมองเกมก่อนแข่งเพื่อเพิ่มอรรถรสในการเชียร์นะครับ ส่วนรอบ 8 คนของสายนี้ จะไปรอเจอผู้ชนะระหว่างไคเลนวิลสัน หรือสจวตบิงแฮม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ